ละครสั้น FC เรื่อง โรงเรียนซอมบี้ณโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีการแข่งขันกันสูงมาก เด็กทุกคน แต่ละห้องต้องมีเกรดเฉลี่ยดีๆ ถ้าห้องไหน นักเรียนมีเกรดเฉลี่ยต่ำกว่า 4.00 คุณครูประจำชั้น ก็จะถูกไล่ออกทันที โดยไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น ซึ่งทำให้ครูผู้สอนทุกคนต่างกระตือรือร้นในการที่จะสอนนักเรียน เพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง แถมเงินเดือนดีมากๆ คุณครูมัลลิกา เธอสอนห้องม.6/5 นักเรียนของเธอเก่งกันทุกคน แต่มาเทอมนี้ เกรดเฉลี่ยของแต่ละคนอยู่ที่ 3 กว่าเท่านั้น ทำให้เธอมีสิทธิ์ที่จะโดนไล่ออกสูงที่สุด เธอจึงปรับวิธีที่จะทำให้นักเรียนของตัวเอง เรียนเก่งขึ้นมา ครูใจดีเกินไปใช่ไหม พวกเธอถึงเกรดเฉลี่ยตกขนาดนี้ จาก 4.00 ทุกคน ตอนนี้เหลือ 3.8 3.5 มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ฮะ ครูใจดีเธอไม่ชอบใช่ไหม เธออยากจะให้ครูใจร้ายใช่ไหม เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ อยู่ติว ใครไม่ว่าง กรุณาลาออกไปเลยนะ นี่เธอ ยายลลิตา เธอเป็นหัวหน้าห้องภาษาอะไร ได้เกรดเฉลี่ยแค่นี้ฮะ ปกติเธอก็ได้ 4.00 อยู่นี่ แล้วตอนนี้ทำไมเหลือ 3.99 ฮะ ขอโทษค่ะครู หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันหวังว่า เทอมหน้าพวกเธอทุกคนจะได้เกรดเฉลี่ย 4.00 นะ เข้าใจไหม ตอนเที่ยงไม่ต้องพักกินข้าวล่ะ ฉันจะมาติวให้ วิชาไหนไม่ได้ จดลงไป เดี๋ยวฉันจะมาติวเอง เข้าใจไหมลลิตา เฮ้ย ผอ.จะเรียกเข้าพบหรือเปล่านั้นเนี่ย หวังว่าคงจะไม่โดนไล่ออกนะ อย่างน้อย ฉันก็ทำผลงานดีมาตั้งหลายปี มีพลาดแค่เทอมนี้เท่านั้น จริงๆเลยเด็กพวกนี้นี่ คุณครูมาริกา ผอ.เรียกเข้าพบค่ะ สงสัยจะเป็นเพราะเกรดเฉลี่ยของห้องคุณครูแน่เลย ที่มันต่ำมากนะคะ จริงหรือเปล่าคะเนี่ยผอ.เรียกพบเหรอคะ เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าผอ.จะไล่ฉันออก ไม่นะ ฉันยังไม่อยากลาออกตอนนี้ ที่นี่เงินดีที่สุดในจังหวัดแล้ว ถ้าลาออกไป มีหวังกินแกบแน่ๆ เพิ่งถอยรถป้ายแดงมาด้วยสิ เฮ้ย แย่ชะมัด สวัสดีค่ะ ท่านผอ.คุณรู้แล้วใช่ไหม ว่าผมเรียกคุณมาทำไม เด็กนักเรียนห้องคุณเกรดเฉลี่ยไม่ถึง 4.00 ผมหวังว่า เทอมหน้า ถ้าเด็กไม่ถึง 4.00 คุณจะเขียนใบลาออก โดยที่ไม่รับเงินเดือน ค่าชดเชยใดๆทั้งสิ้นนะ เข้าใจไหม ค่ะผอ.ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ เฮ้ย เขี้ยวอะไรขนาดนี้นะเนี่ย แย่จัง แล้วฉันจะทำยังไงดี ให้เด็กกลับมาเรียนเก่งเหมือนเดิม เฮ้ย อ้าวคุณ หน้าตาซีเรียสเลย เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย โห กับข้าวน่ากินมากๆ จริงสิ งานสอนหนักเหรอ หน้านิ้วคิ้วขมวดเชียว มามามากินข้าวกัน นิดหน่อยนะคะ ถ้าเทอมนี้นักเรียนเกรดเฉลี่ยไม่ดี มีหวังผอ.ไล่ฉันออกแน่ เซ็งจังเลยค่ะ อย่างนั้นหรอกเหรอ ผมขอตัวก่อนนะ พอดีมีโทรศัพท์น่ะ ครับ แต่ว่ามันยังไม่สำเร็จนะครับ ต้องทดลองอีกสัก 2-3 ปี ถึงจะใช้ได้ คุณครูมาริกา เมื่อได้ยินดังนั้น เธอรู้สึกมีความหวังขึ้นมาทันที ยาที่สามีของเธอคิดค้นขึ้นมาเพื่อบริษัท เพื่อให้เด็กที่กินไป มีความเป็นอัจฉริยะ แต่เรื่องของเรื่อง ยานี้ยังไม่ประสบความสำเร็จ ต้องทดลองอีกหลายปี แต่ครูมาลินี แกรอไม่ได้ แกจึงขโมยมา เพื่อจะให้เด็กในห้องของแก ทดลองกินก่อนคนแรก ดังนั้นวันนี้ แกจึงเอายา มาให้นักเรียนทุกคนในห้องของแก ได้ลองกิน เป็นครั้งแรก ถ้าเด็กนักเรียนกินไป แล้วฉลาดอัจฉริยะขึ้นมาแล้วก็ ฉันก็จะมีชื่อเสียง นอกจากไม่โดนไล่ออกแล้ว ฉันอาจจะได้เพิ่มเงินเดือนก็ได้ วันนี้ครูจะเลี้ยงข้าวกลางวันเธอทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบนะจ๊ะ ถ้าใครกินแล้วเป็นยังไง บอกครูด้วยนะ โอ้โห คือใจดีที่สุดในโลกเลยค่ะ วันนี้เลี้ยงอาหารกลางวันด้วย ครูมาลินี เธอเห็นเด็กๆกินอาหาร เธอยิ้มอย่างมีความสุข เพราะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เด็กพวกนี้ก็คืออัจฉริยะทั้งหมด กินให้หมดเลยนะทุกคน อย่าเหลือล่ะ ของดีๆทั้งนั้น ใครยังไม่มาอีกหรือเปล่าฮะวันนี้ ครูบอกให้มาทุกคนนะ กำลังทยอยมาค่ะคุณครู อาหารของคุณครูวันนี้ รสชาติดีจริงๆเลยนะคะเนี่ย หนูกินไปแล้ว รู้สึกว่าสมองปลอดโปร่งโล่งมาก อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะคุณครู จริงเหรอเนี่ย กินแล้วสมองโล่ง แล้วยังไงต่อ เป็นยังไงบ้าง กินเยอะๆเลยนะ เมื่อคุณครูมาลินีได้ยินนักเรียนพูดดังนั้น เธอมีความรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันที แต่ทันใดนั้นเอง นักเรียนที่กินไปก่อนหน้านี้แล้ว ทุกคนมีอาการผิดปกติ นั่นก็คือ ชักนั่นเอง จาก1คน 2คน ร่างกายค่อยๆบิดเบี้ยว จนครูสาวตกใจ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย พวกเธอเป็นอะไร บอกครูสิ นั่น เลือดเหรอ พวกเธอเลือดออกเหรอ เป็นอะไรเนี่ย ใจดีๆไว้นะ ทำใจดีๆไว้ เดี๋ยวครูจะไปเรียกรถพยาบาล รอก่อนนะ นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย เด็กๆพวกนี้เป็นอะไร ไม่ อย่าเข้ามานะ มันช้าไปแล้ว ตอนนี้เด็กทุกคนที่ได้กินอาหารของคุณครู ต่างเป็นซอมบี้กันไปหมดแล้ว และเธอ ก็กำลังจะโดนซอมบี้เด็กกิน ไม่นะ อย่าทำครู อย่า และแล้วครูก็กลายเป็นซอมบี้ นักเรียนทุกคนในโรงเรียนก็กลายเป็นซอมบี้